กลุ่มทำอาหารบ้านท่าโพ กลุ่มทำอาหารบ้านท่าโพ วันนี้ขอมาโชว์ทำอาหารไทย อาหารข้าวหวานมีหลายอย่าง อาหารข้าวหวานมีหลายอย่าง รับรองว่าอร่อยทุกอย่าง เอ้ยท่านต้องติดใจ ขอเชิญลิ้มรสเข้ามาทดลอง ขอเชิญลิ้มรสเข้ามาทดลอง ว่าฝีมือของน้องๆเด็ดแค่ไหน มาท่าโพทั้งที และเอ้ยอิ่มก็สบา
โอ้โห
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะเป็นยังไงคะ เพราะไหมคะ ทั้งเพราะทั้งสวย
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นว่าเป็นการแสดงเปิดมาวันนี้น้องนินจะพามาร้องรำทำเพลงมาชวนรำมาร้องเพลงแบบแม่หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ วันนี้น้องนินยังคงตามหาอาหารตามธาตุเจ้าเรือนกันค่ะ นั่นก็คือดิน น้ำ ลม และไฟค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็จะมีธาตุหลักประจำตัวไม่เหมือนกัน ซึ่งเขาเรียกกันว่าธาตุเจ้าเรือนนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้องนินพาทุกคนมาที่ต้นแบบชุมชนอาหารตามธาตุเจ้าเรือนที่ไหนคะแม่
ศูนย์เรียนรู้เพลงพื้นบ้านท่าโพ อำเภอหนองขยาง จังหวัดอุทัยธานีค่ะน้องลิน
นี่เราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ แม่คะเห็นเขาบอกว่าที่นี่นะคะ บ้านท่าโพของแม่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องทั้งของคาวของหวาน มีอะไรบ้างจ๊ะถ้ามาท่าโพจะต้องกิน
โอ้วันนี้ก็จะต้องได้ทานทอดมัน
อุ้ย
ต้มยำไก่ไทยใส่มะขามอ่อน แกงบอน
จ้า
แล้วก็ลาบหมู
โอ้ โอ้โห มีทั้งหมดสี่เมนูแบบนี้ที่น้องนินจะได้กินวันนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะค่ะ
แสดงว่าทั้งสี่ธาตุดินน้ำลมไฟจะต้องครบอย่างแน่นอน ใครนะคะเป็นธาตุเจ้าเรือนธาตุไหนต้องดูให้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
แม่แม่พร้อมกันไหมคะ
พร้อมไหมพร้อมค่ะ
งั้นไปกันค่ะ ไปดูกันว่าอาหารอันไหนจะเหมาะกับธาตุเจ้าเรือนของเรา ตามนีนไปกันค่ะ
ไป ไปเลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะแม่แม่ค่ะ มาเลยค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเราก็มาเตรียมทำอาหารกันเรียบร้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแม่ว่าวค่ะ
แม่เหว่าวนะคะ วันนี้แม่เหว่าวจะมาเป็นแม่ครัวให้กับเราใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แม่เหว่าวคะเมนูแรกก็คือเมนูของคนธาตุดิน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ คนธาตุดินนะคะก็คือคนที่เกิดช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา คนธาตุดินเนี่ยจะเหมาะกับการทานอาหารรสฝาดหวานมันเค็มเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเมนูที่แม่จะทำวันนี้คืออะไรจ๊ะ
ทอดมันค่ะ ทอดมันปลากายค่ะ
แม่จ๋าแล้วอย่างวัตถุดิบมีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็
นี
เนื้อปลากรายบดค่ะ
่ ขาดไม่ได
ค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะ
้ แล้วอันนี้ปลากายเป็นของชุมชนไหมจ๊ะแม่
ของชุมชนค่ะ
ว้าย
ค่ะ
เลี้ยงเองหรือว่าเขาอยู่ตามธรรมชาติจ๊ะ
ค่ะ ก็อยู่ ในแม่น้ำอะค่ะ
โอ้
ค่ะ อยู่ใน
อย่างเมื่อกี้บอกว่าธาตุดินจะต้องฝาดหวานมันเค็มอย่างอันไหนจะเป็นฝาดจ๊ะแม่อ่า
ค่ะ ถั่วฝักยาวก็จะมีบ้างนะคะ ฝาด
อื
กับใบมะกรูดเนี่ยค่ะ
ม อ่าความหวานก็เป็นของน้องปลาตอนนี้นะคะกระทะเริ่มร้อนแล้วนินว่าให้แม่เนี่ยทำกับข้าวให้เรากินกันดีกว่ามาเริ่มจากอะไรจ๊ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะแม่ก็คลุกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะนี่แม่บอกคลุกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาทอดจ้ะแล้วพอทอดเสร็จเดี๋ยวเราไปเจอเมนูต่อไปกันค่ะมาถึงเมนูต่อมาของเรานะคะแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนแม่ครัวจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวค่ะแม่
ดิฉันนางรินจีทิพย์สิรินะคะ เป็นแม่ครัวจะนำเสนอต้มยำไก่ไทยใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ อาหารพื้นถิ่นนะคะ
นี่ เมนูนี้เนี่ยเหมาะกับคนธาตุน้ำจ้ะหรือว่าคนที่เกิดช่วงเดือนกรกฎาสิงหากันยานั่นเองอย่างแม่ลิ้นจี่เกิดเดือนอะไรคะ
อ๋อ กรกฎาค่ะ
นี่เหมาะกับ
เหมาะกับ
เมนูนี้เลยเพราะว่าเขาบอกว่าคนธาตุน้ำมาจริงๆจะป่วยบ่อยแต่ว่าถ้าทานให้เหมาะกับธาตุของเราเนี่ยก็จะยิ่งแข็งแรงไปอีกเนาะคนธาตุน้ำอ่ะจะเหมาะกับความรสชาติที่เปรี้ยวและขมจ้ะแม่เพราะว่าความเปรี้ยวก็จะไปช่วยเหมือนแบบบำรุงคอแม่เนาะแล้วก็รสขมก็ช่วยบำรุงร่างกายอีก
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคเราเริ่มทำกันเลยดีกว่ากับเมนู
อ่า ต้มยำไก่ไทยใส่มะขามอ่อนเชิญเลยค่ะ
ไปค่ะเป็นรสขม
พาออกขมค่ะหน่อยๆนี่
อืม นี่ อย่างตะไคร้นี่แม่รู้ไหมจ๊ะว่าเขาช่วยแบบว่าอะไรบ้าง
ลมดิ ขับลม
อ๋อขับลม
และชุ่มคอนั้นน่ะเวลาต้มนะ
นั่นนั่นเมนูต่อมาของเรานะคะเหมาะสำหรับคนธาตุลมจ้ะแม่
ค่ะ
มาถึงธาตุลมนะคะคนธาตุลมอ่ะก็จะเป็นคนที่เกิดเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าคนธาตุลมอ่ะเขาลมเยอะ
ค่ะ
ท้องอืดท้องเฟ้อนะแม่เนาะของเผ็ดๆมันก็จะช่วยเราขับลมนะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
และเมนูนี้คือเมนูอะไรจ๊ะ
ลาบหมูค่ะ
ลาบหมูค่ะทุกคน
มีกระเทียมดองนะคะ พิเศษที่นี่ก็คือใช้กระเทียมดอง
อุ้ย
ค่ะ
คือหนูไม่เคยเห็นลาบหมูใส่กระเทียมดองคือเป็นสูตรของที่นี่เหรอจ๊ะ
ค่ะ สูตรของที่นี่ค่ะ
อ๋อเป็น
ค่ะ
signature จ้าเอ๊ะอันนี้คืออะไรจ๊ะแม่นี่
<chuckles> คือพริกลาบค่ะ มีเครื่องเทศกับพริกป่นนะคะ พริกแกวป่นน่ะค่ะผัด
อ่า
ผัดรวมกันค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนที่ไหนใช่ไหมจ๊ะแม่เพราะว่าที่อื่นอ่ะไม่มีที่นี่ความพิเศษของลาบหมูเขาคือมีกระเทียมดองกับน้ำพริก
ค่ะ ค่ะค่ะ อาค่ะ
ที่เป็นสูตรของ
พริกลาบค่ะ ของที่นี่
นี่นะอยากลองชิมมากเพราะว่าอย่างที่แม่ว่าวบอกไปแล้วก็คือมันไม่เหมือนที่อื่นพริกแกงก็ไม่เหมือนเอาจริงๆแค่ใส่กระเทียมดองรสชาติก็ต้องไม่เหมือนที่อื่นแล้วนี่ว่าต้องอร่อยแน่เลยเมนูสุดท้ายของเราที่บ้านท่าโพในวันนี้สำหรับคนธาตุไฟจ้
ค่ะ ค่ะ
จ้า
าแม่รู้ไหมคะว่าคนธาตุไฟเนี่ยคือคนที่เกิดมกรากุมภาแล้วก็มีนาจ้าจะเป็นคนธาตุไฟเขาบอกว่ารสชาติที่ควรจะกินแล้วเหมาะกับธาตุตัวเองอ่ะก็คือพวกขมรสเย็นรสจืดอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งเมนูในวันนี้ที่แม่จะทำคืออะไรจ๊ะ
ค่ะ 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 แกงบอนค่ะ
แกงบอนอุ้ย
สรรพคุณเยอะนะคะแกงบอน
บอนคืออะไรเหรอคะแม่
บอนก็คือพืชชนิดหนึ่งที่นำมาแกงได้
อ๋อ อ๋อ
สรรพคุณก็ลดไข้แล้วก็เสียงแหบแห้ง
อ่า
โอ้สรรพคุณเยอะนะคะ
อันนี้เขารสชาติเป็นไงนะขมไหมจ๊ะ
ไม่ขมค่ะขมก็จะอาจจะใบมะกรูดนิดๆอะค่ะ
ไม่ขม อ่านี่นะคะ
สมุนไพรอยู่ในนี้แล้วเป็นพริกแกงนะคะของกลุ่มแม่บ้านเราทำเองค่ะเคล็ดลับก็คือเคี่ยวกะทิให้แตกแล้วมาผัดพริกแกงสีสันจะสวยสีจะสวยเลิศมาก
โอ้โห อ่า ค่ะ เลิศมาก
อืมที่หนึ่งระดับโอท็อปประกวดมาแล้วนะคะแกงบอนของเราเนี่ย
แล้วแม่เป็นคนทำเองไหมจ๊ะอันนั้น
ทำเองค่ะ
ฉันอยู่กับรางวัลมือรางวัลที่หนึ่งของแกงบอนจังหวัดอุทัยธานีจ้าโอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
เย้เรียบร้อยค่ะนี่ทุกคนน่ากินมากตอนนี้ครบจบทั้งดินน้ำลมไฟแล้วนะคะเราไปชิมกันดีกว่าแม่ลิ้นจี่ไปส่งหนูทานข้าวด้วยได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไปกันค่ะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของอาหารทั้งสี่ที่ทั้งแม่ลิ้นจี่แล้วก็แม่เหวาเนี่ยทำให้นินได้ทานในวันนี้นะคะ น้องนินอยากบอกทุกคนนะคะ ว่าถ้าใครเนี่ยได้ลองทานอาหารตามธาตุของตัวเองอ่ะอยากบอกว่าร่างกายจะสุขภาพดีมากเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยบ่อย เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะกลับสู่จุดสมดุลค่ะ และที่สำคัญนะจ๊ะแม่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยดีมากๆค่ะ
ใช่
ยิ่งเราได้รู้ว่าตัวเองธาตุอะไรนะคะ เราอ่ะจะรู้จุดแข็งจุดอ่อนของร่างกายตัวเองทำให้เราแบบดูแลได้ถูกจุดเนี่ยอย่างธาตุน้ำอาจจะป่วยบ่อยเจ็บคอ เราก็จะได้อุ๊ยทานอาหารที่มันตรงกับจุดอ่อนของเราแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนค่ะอร่อยมากทุกอย่างอร่อยมากๆค่ะ น้องนีนนะคะ อยากชวนทุกคนมาทานอาหารตามท่าเจ้าเรือน กับต้นแบบชุมชน อาหารตามท่าเจ้าเรือนของกรมการท่องเที่ยว ณชุมชนท่าโพแห่งนี้ค่ะ ก็จะได้สุขภาพดีๆ
ดี
ร่างกายแข็งแรงและอารมณ์ดีๆไปแบบแม่ๆนี้นะคะ
จ้าอารมณ์ดีดีมาก
ก็ยังไงวันนี้นะคะนินขอบคุณแม่ลิ้นจี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่วาวนะคะ ที่มาทำอาหารอร่อยๆให้กิน ถ้าใครอยากกินฝีมือแม่แบบนี้ก็แวะกันมาที่นี่ได้ค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ น้องนินขออนุญาตไปทานอาหารให้อร่อยก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ